โทรทัศน์แห่งประเทศไทย ทางเลือกใหม่ของปวงชน
สวัสดีครับ เมื่อตัดสินใจจะเดินไปข้างหน้า ก็อย่าหวั่นไหวกับปัญหาที่ต้องพบเจอ คุณผู้ชมครับ ก้าวเข้าสู่วันใหม่กับ เอ็น บี ที ที่พร้อมเคียงข้างคนไทยด้วยหัวใจ กับรายการเด่นข่าวดัง ให้คุณได้ติดตามตลอดทั้งวันนะครับสำหรับช่วงนี้เชิญรับชมรายการธรรมรสธรรมรัตน์ครับ
โทรทัศน์แห่งประเทศไทย ทางเลือกใหม่ของปวงชน
เข้าใกล้ช่วงปิดเทอมต้องระวังภัยเด็กจมน้ำนะครับ อย่าคลาดสายตาแม้เสี้ยววินาที เพราะการจมน้ำเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของเด็กไทย ผู้ปกครองจึงต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ไม่ปล่อยให้เด็กเล็กอยู่ตามลำพัง ให้ความรู้น้องๆในการป้องกันความเสี่ยง เรียนรู้กฎความปลอดภัยและฝึกว่ายน้ำเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับช่วงนี้เชิญรับชมรายการ Better Future ครับ
โทรทัศน์แห่งประเทศไทย ทางเลือกใหม่ของปวงชน
ยาเสพติดคือภัยร้ายบ่อนทำลายประเทศชาติ รัฐบาลมุ่งมั่นแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่องทุกมิติ ทั้งการป้องกัน ปราบปราม และการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด พบเห็นเบาะแสการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติด แจ้งได้ที่สายด่วน หนึ่งสามแปดหก และหากสมัครใจเข้ารับการบำบัด ปรึกษาได้ที่สายด่วนบำบัดยาเสพติด หนึ่งหนึ่งหกห้า นะครับสำหรับช่วงนี้เชิญรับชมรายการเมืองไทยดีดีครับ
โทรทัศน์แห่งประเทศไทย ทางเลือกใหม่ของปวงชน
ก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา คุณผู้ชมครับ เอ็น บี ที ชวนคุณผู้ชมมาปล่อยใจไปกับเสียงเพลงที่บรรเลงโดยวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์นะครับ ขับกล่อมบทเพลงอมตะที่ตราตรึงในความทรงจำในรายการแว่วหวานตำนานเพลง ติดตามได้ทุกวันพุธเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์และทาง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ทุกวันอาทิตย์เวลา สองทุ่มสามสิบ นาทีนะครับ เอ็น บี ที ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรายการของทางสถานี พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ